นิทานอีสปเรื่องฝูงนกกับแรดใจร้าย ณ ป่าแห่งหนึ่งนกและแรดอาศัยอยู่ด้วยกันบริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ วันหนึ่งแม่นกออกไปหาอาหารจึงไปฝากลูกๆ ไว้กับแรดด้วยความหิวแรดจึงแอบกินลูกนกไปหนึ่งตัว เมื่อแม่นกกลับมาเห็นลูกหายไปจึงถามแรดว่าลูกนกไปไหน แรดจึงตอบว่ามีเหยี่ยวบินมาจับลูกนกของเจ้าไป แต่ข้าขึ้นไปช่วยไม่ทัน แม่นกไม่เชื่อที่แรดพูด มันจึงแกล้งฝากลูกๆไว้กับแรดอีกครั้งและแอบซุ่มดูอยู่ใกล้ๆเมื่อแรดเห็นว่าแม่นกไปแล้ว มันจึงจับลูกนกกินแม่นกเห็นดังนั้นก็รีบบินออกมาช่วยลูกไว้ได้ทันและพาลูกๆย้ายไปอยู่ที่อื่นทันที พร้อมประกาศให้บรรดาสัตว์ป่าทั้งหลายรู้ถึงการกระทำของแรดจนไม่มีสัตว์ตัวไหนคบแรดเป็นเพื่อนอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนชั่วย่อมไม่มีใครอยากคบหาสมาคมด้วย พุทธภาษิตทุกโขพาเลหิสังคโม สมาคมกับคนพาลนำทุกข์มาให้ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ